ไลฟ์แล้วบ่นี่ <laughs> เวลาไปแล้วใช่ไหม บ่ได้ไลฟ์สดโดนแหละ ไม่แน่ใจว่าเราเปิดไลฟ์แล้วหรือยัง กินข้าวเด้อค่ะเด้อทุกคนเด้อ ไผเข้ามาก็ทักทายกันแหน่เนาะ ก่อนไปเฮ็ดงานมากินข้าวแล้วก็สิมาทักทายพ่อแม่พี่น้องไปนำเนาะ กินข้าวกับหมูปิ้ง มื้อเช้านี่ไปส่งลูกชาย ไปส่งลูกชายก็เลยได้หมูปิ้งมานำเนาะ เอาไปให้เพิ่นไปกินอยู่โรงเรียนไม้หนึ่งสองไม้ บ่ฮู้ว่าเพิ่นกินหมดหรือบ่ แล้วก็สิมีส้มผักเสี้ยน นี่ส้มผักเสี้ยน ส้มผักเสี้ยนนี่บ่ได้กินเหิงแหละ หมูปิ้ง แล้วก็แจ่วปลาแดก เป็นตัวๆ เลยเด้นี่ นี่ทุกคน แจ่วปลาแดกเป็นตัวๆ เลย มาเด้อ มากินนำกันเด้อ มะเขือกะเต็ม นี่มะเขือแบบมะเขือบ้านเฮาเด้นี่ มะเขือลายแบบนี้ ลงมือ ลงมือเลย ได้ข้าวเหนียว มื้อนี้บ่ได้นึ่งข้าวเหนียว ตั้งแต่ไปเฮ็ดงานข้างนอกนี่บ่ค่อยมีเวลานึ่งข้าวเหนียวเลย พ่อบ้านอยู่คนเดียวเนาะ พ่อบ้านอยู่คนเดียวก็เลยซื้อกินเอา มี 20 บาทก็กินจะบ่หมดแต่ผู้เดียวนี่ หลายเด้ทุกคนเลย ลงมือก่อน กินอันไหนก่อนดีนะ ข้อยต้องส้มผักเสี้ยน หมากพริก เอาเป็นลูกโลด กินส้มผักต้องมีหมากพริกเด้ ถ้าบ่มีหมากพริกก็บ่แซ่บ ก็ต้องม้วนเลย เปิดไปซื่อๆ ได้นี่ บ่ฮู้ว่าเฮาไลฟ์ได้หรือบ่ บ่ได้ไลฟ์เหิงแล้วก็ลืม สบายดีเด้อ ไผเข้ามาก็ทักทายคอมเมนต์แหน่เนาะ อยากฮู้ว่าเฮาไลฟ์ได้บ่ หรือว่ามีคนเบิ่งได้บ่เนาะ มากินข้าวเด้อค่ะเด้อ ກ່ອນໄປເຮັດງານ ມາຂໍທັກທາຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກ່ອນເນາະ ບໍ່ໄດ້ທັກທາຍກັນດົນແລ້ວຫັ້ນນະ. ຊ່ວງນີ້ອອກເຮັດງານຂ້າງນອກນະ ກໍເລີຍບໍ່ຄ່ອຍມີເວລາຖ່າຍຄລິບຍາວປານໃດເນາະ ຖ່າຍແຕ່ຄລິບສັ້ນ. ທັກທາຍສະບາຍດີ 12 ຄົນ. ເຂົ້າມາເບິ່ງ 12 ຄົນລະ. <laughs> ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເດີ ມາກິນເຂົ້າເຊົ້ານຳກັນເນາະ. ໄດ້ສົ້ມຜັກສ້ຽນ ສົ້ມຜັກສ້ຽນແບບບ້ານເຮົາເລີຍນີ້ ເພາະວ່າຮ້ານນີ້ອາທິດໜຶ່ງສອງເທື່ອເພິ່ນມາຂາຍເນາະ ມັນຈະມີແຕ່ອາຫານອີສານ ອາຫານແບບລາວໆເລີຍນະ. ໃຜເຂົ້າມາກໍທັກທາຍສະບາຍດີແດ່ເດີ. ກິນເຂົ້າກ່ອນ. ເຂົ້າໜຽວ 20 ບາດຄົນ ເຂົ້າໜຽວ 20 ບາດ ກິນຈົນບໍ່ຢາກໝົດຜູ້ໃດ. ຈ້ຳປາແດກ ຈ້ຳປາແດກ ເປັນໃດເຮີ້ຍ ແຈ່ວປາແດກ ແຊບຢູ່ບໍ່?
ແຊບ ແຈ່ວປາແດກ ບໍ່ລອງກິນເທື່ອ
ບໍ່ໄດ້ເຮັດເຫິງລະ ໄດ້ປາແດກຕອນມາກໍເລີຍຈັດຊະ.
ນະ ທຸກຄົນ ປາແດກຕອນ
ບໍ່ເຫັນ.
ປາຊິວອ່າວ
ມະເຂືອແຕ່ແມ່ນອ່ອນເນາະ
ໄດ້ກິນ
ໜ້າເຂົ້າຕິດມືແທ້. ມາກິນເຂົ້ານຳກັນເດີທຸກຄົນ. ກິນເຂົ້າກັບສົ້ມຜັກສ້ຽນ. ໃຜເຄີຍກິນບໍ່ສົ້ມຜັກສ້ຽນ? ກິນສົ້ມຜັກສ້ຽນຕ້ອງມີໝາກພິກພ້ອມ ມັນຈັ່ງເຂົ້າກັນດີຫັ້ນນະ. ມັນແກ່ເດ້ນີ້ເນາະ ກິນຍາກ.
ແກ່ບໍ່?
ແກ່ ກ້ານມັນນະແກ່. <laughs> ຕ້ອງເລືອກກິນຕອນ
ຈັບສີ
ໃສ່ໝາກພິກພ້ອມ.
ຈະຟັງຕ້ອງພິກອ່ອນ.
ຂ້ອຍຊິຂໍກັດເອົາເດີເຂົ້ານີ້ ມັນບໍ່ຈັບ ມັນຕິດມືນີ້. ເຂົ້າຕິດມືຂະໜາດເລີຍ.
ກັບເຂົ້າໜຽວເນາະ.
ກິນເຂົ້າເຊົ້າເດີນີ້ເດີ. ປົກກະຕິເຂົ້າເຊົ້າບໍ່ຄ່ອຍກິນເດ້. ເຊົ້າຂອງເຮົາກໍ 10 ໂມງ ມັນຈັ່ງຊີ້ 10 ໂມງກວ່າລະ.
มะเขืออ่อนๆ กินกับแจ่วปลาแดกเข้ากันขนาดเลย อ่อนดี ข้อยอยากจ้ำปลาแดกนำ แต่ว่ามันติดมือ มันจ้ำบ่คัก มื้อนี้วันที่เท่าใดละพ่อ
มัน 30 30 ไปบ้างไปอ่าน
31 แล้ววันศุกร์ ลูกไปโรงเรียนวันศุกร์ วันที่ 31 แหละเด้อมื้อนี้ ใครมีเลขเด็ดก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อ ทักทายสบายดีเด้อ 14 คนเด้อ ใครมีเลขเด็ดคอมเมนต์มาบอกนิ้งแหน่ทุกคน <laughs> มีเลขอยากมาแจกทุกคนอีกได้มื้อนี้ก็ได้ น้องภาคินเพิ่นบอก น้องคินเพิ่นบอกเลข ด้นเลยได้เพิ่นบ่ได้บอกเลขนี่ ช่วงเพิ่นบอกมาถืกสองเทื่อน่ะเนาะ
ให้ซื้อเลขนะมื้อนี้ มื้อนี้
น้องคินบอกเลขถืกสองเทื่อ แล้วก็จับลอตเตอรี่ถืกเทื่อหนึ่ง ถามมาบ่เคยบอกเลขจักเทื่อแหละ 2-3 วันก่อนเพิ่นบอกเลข เว้าเป็นตัวเลขชัดๆ เลย แต่ว่าข้อยถามตั้งเท่าใดเทื่อก็บอกเลขเก่า
ลองเบิ่ง
ประมาณ 2-3 มื้อนี่แหละข้อยถาม บอกแต่เลขตัวเก่าน่ะ แต่พออันมาคู่มื้อนี่ถามอีกก็บ่บอกแหละ บ่เว้าแหละ เว้าแต่ช่วงก่อนๆ หั่นแหละ คันถามซ้ำๆ หลายๆ เทื่อเพิ่นก็สิบ่บอกเด้ นิ้งน่ะถามเพิ่นมื้อน่ะเนาะว่าเลขสิออกหยัง <laughs> น้องคินนี่เพิ่นมักให้เลขแม่นอยู่ใด มักให้เลขถืกอยู่ แต่ว่าโดนๆ เพิ่นจะบอกเทื่อหนึ่งหั้นนะทุกคน โดนๆ บอกเทื่อหนึ่ง มื้อนี้สิมาบอกพ่อแม่พี่น้องเนาะ บางเทื่อว่าสิเฮง สิเฮงหั้นนะ ก็แล้วแต่เนาะ แล้วแต่ว่ามันสิมาหรือบ่มาเนาะ แต่ก็สิมาแจกให้เบิ่ง สิมาแจก
เขาเรียกว่าแนวทาง
แนวทางบ่ <laughs> น้องคินบอกเลขอันนิ้งมื้อนะฮะ เพิ่นบอกว่า 40 ทุกคน นิ้งบ่เคยไปสอนให้ไผฟังนะ
ซื้อก็เบาๆ บ่ ซื้อบ่มาก สิจะสิบ่เสียใจ
<laughs> มาบอกเผื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะทุกคนเด้อ น้องคินเพิ่นบอกเลขมื้อนะว่า 40 เนาะ
มาก็ดีใจนำ
4004 นี่
บ่มาก็
บ่แน่ใจว่ามันสิมาหรือบ่นะ แต่ก็ลองเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ มื้ออื่นเนาะ รัฐบาลเนาะ รัฐบาลเนาะ มาเว้าเป็นแนวทางซื่อๆ เด้อ บ่ว่า บ่ออกก็บ่ว่ากันเนาะทุกคนเนาะ เอา คลิปนี้ก็มาบอกเลขซ้ำท้ายนี่แหละเนาะ ไผก็ให้ทุกคนนั่นเฮงๆ ไปนำกันเนาะ ไผซื้อก็ให้ถืกเด้อ เลขหยังก็ได้เนาะ ขอตัวกินข้าวก่อนค่ะทุกคน สิได้เวลาไปเฮ็ดงานแล้วจักหน่อยเนาะ มากินส้มผักเสี้ยนนี่ แซ่บเด้นี่ กำลังดีเลย บ่ส้มแฮง กินข้าวบ่คัก ข้าวติดมือหลาย
เบิ่งมะเขือห้าหน่วย ห้าหมากนะ
บ่คัก
เป็นไงเวียกงาน ไป
งานข่อยบ่
เออ เข้าจักโมง
เข้างานเที่ยงครึ่ง เที่ยงครึ่งพู้นแหละ ปกติ ว่าสิลาก็ยังบ่ได้ลา ทุกคนก็สิจบลาไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ ไว้พ้อกันใหม่ค่ะ เอ้า ปิดจั่งใดล่ะบัดนี้ <laughs> ปิดบ่เป็น ปิดหม่องใดเนาะบัดนี้ เบิ่งก่อนเด้อ <laughs> บ่ได้ไลฟ์โดนแล้วก็เป็นอันสิลืมๆ แหน่เด้นี่ ว่าจะปิดหม่องไหนดีนี่ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตเด้อค่ะ ยังไม่แน่ใจว่าเราจะปิดตรงไหน เอ้า ปิดไลฟ์ไม่เป็น